กรณีที่ห้านะคะ จริงๆกรณีที่ห้ารูปแบบจะค่อนข้างใกล้เคียงกับกรณีที่สี่คือจะอยู่ในรูปแบบของมีสองฟังก์ชันคูณกัน กรณีที่ห้าบอกว่า fx จะต้องมีรูปแบบคือ x คูณอยู่กับ vx โดยที่ vx เนี่ยเป็น uc ฟังก์ชัน แต่อาจารย์จะบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม vx ของคุณอยู่ในรูป exponential ให้คุณไปเลือกใช้กรณีที่สี่ อย่ามาใช้กรณีที่ห้าเพราะกรณีที่ห้าใช้ยากกว่า นะคะ คือถ้าถ้า vx เป็น exponential ปุ๊บไปใช้เลื่อน exponential ง่ายกว่า อย่ามาใช้กรณีที่ห้าให้ไปเลือกใช้กรณีที่สี่แต่ถ้า vx เป็นฟังก์ชันอื่นใดที่ไม่ใช่ exponential ไม่มีทางเลือกค่ะต้องมาใช้กรณีที่ห้าเท่านั้นนะคะซึ่งกรณีที่ห้าเขาบอกว่าถ้าคุณมีเศษหนึ่งส่วน พี ดี คูณอยู่กับ x vx แล้ว นะคะการที่จะหาคำตอบตัวนี้เนี่ยให้ใช้สูตรนี้เลย ใช้สูตรเลยไม่ต้องคิดมาก นะคะ ยกตัวอย่างเช่นจงหา yp ของสมการเชิงอนุพันธ์ดังนี้นะคะอนุพันธ์ครั้งที่สองของ y ลบ y เท่ากับ x sin x นะคะ x sin x เป็นกรณีที่ห้าไหม เป็น vx คือ vx คือ sin x สิจ๊ะ อ่ะ นะเขียนให้อยู่ในรูป พี ดี ใช้สูตรเลยนะฉะนั้น พี ดี ของเราคืออะไรคะ พี ดี คือ d กำลังสองลบหนึ่งนะคะดูสูตรนะสูตรอยู่ด้านบนนี้อยู่ด้านล่างพอดีเลย คุณดึง x ออกมา คุณจะได้เป็น x คูณเศษหนึ่งส่วน พี ดี vx ใช่ไหมคะ x เศษหนึ่งส่วน พี ดี vx คือ sin x นะคะลบอนุพันธ์ครั้งที่หนึ่งของ พี ดี พี ดี เราคือ d กำลังสองลบหนึ่ง diff d กำลังสองลบหนึ่ง by d ได้ สอง ดี เนี่ยค่ะเลยได้เป็นลบ สอง ดี หารด้วย พี ดี ยกกำลังสอง พี ดี คือ d กำลังสองลบหนึ่งยกกำลังสองก็คือทั้งหมดยกกำลังสอง sin x d sin x ได้อะไรคะ cos x มีคนสงสัยว่าเราควรจะทำถ้ากรณีนี้ควรจะทำด้านล่างหรือด้านบนก่อนทำตัวไหนก่อนได้คำตอบเหมือนกันค่ะแต่ครูชอบกำจัด diff ไปเพราะว่าเรา diff ให้มันจบๆไปเหลือแต่ฟังก์ชันแล้วค่อย apply สูตรอื่นๆเข้าไปในความรู้สึกของอาจารย์มันง่ายกว่าคือไม่ชอบทำอะไรแล้วยังติดเครื่องหมาย diff อยู่นะคะ อาจารย์ก็เลย diff sin ออกมาได้ cos อ่ะจากนั้น กรณีที่เท่าไหร่คะเนี่ย sin x สาม a เท่ากับ หนึ่ง นะคะ แทน a ลงไปในเทอม d กำลังสองทั้งหมด แทนด้วยลบ a กำลังสอง a เท่ากับหนึ่ง หนึ่งกำลังสองได้ หนึ่งคูณลบหนึ่งได้ ลบหนึ่งลบหนึ่งได้ อ่า ก็เลยได้เป็นลบ x ส่วนสอง sin x เรียบร้อยจบ ตัวนี้ a เท่ากับหนึ่ง หนึ่งกำลังสองได้ คูณลบหนึ่งได้ ลบหนึ่งลบหนึ่งได้ ลบสองกำลังสองได้ ได้เป็นลบสองส่วนสี่ cos x เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ